สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับ ลูกแพะนะครับผม แล้วก็โทนี่ด้วยครับผมลูกแพะสมชายครับ นี่โทนี่ครับผมชอบให้เกาคางนะครับ ตัวนี้นี่ เห็นไหมจะให้จับดีๆเลยนะครับผมถ้าเกาคางมันเนี่ย นี่ลูบหลังได้ ตีตูดก็ได้ครับ ให้เกาคางเนี่ยชอบครับผม นะครับไม่ไปไหนเลยครับผม เชื่องมาก นี่ครับจับได้เลยครับผม จับไปไหนก็ได้ครับว่าจะจับไปอาบน้ำ สักทีครับผมในชีวิต จะได้อาบน้ำสักครั้งหนึ่งนะครับ ตบหัวก็ได้ครับนี่ตบเลย ล็อกคอก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตอนล็อกคอครับนี่ครับ ล็อกคอแล้ว ยังไม่รู้มันจะเหวี่ยงหรือเปล่าครับจะโดนนี่เจ็บแน่เลยครับผม ตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ยาวด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ดูลูกแพะครับลูกแพะตัวนี้ก็ให้เกาคางไหม อย่าหนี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 สมชายสมชายสมชายครับสมชาย สมชายหนีครับ นี่สมชายจะให้เกาคางด้วยนะครับผมดูแล้วครับผม นี่ครับสมชายให้เกาคางด้วย สมชายก็ให้เกาคางนะครับผม ตัวนี้น้อยครับผม นี่ครับ หน้าดำคล้ำเครียดนะครับสมชาย แม่ยืนดูครับ แม่ยืนดูหน้าขาววิ่ง สมชายนี่หน้าดำครับ หูยาวด้วย ถ้าหูกลางนี่ จะดื้อครับแต่อันนี้หูยาวไม่น่าจะดื้อเท่าไหร่ครับ สมชายกินนมแม่ครับ ตัวไม่บึกเหมือนกันนะครับผมสมชายเนี่ย แต่ว่า พ่อมันสู้พ่อมันยังไม่ได้ครับพ่อมันบึกกว่าครับ นี่ครับอยู่กันสามตัวครับพร้อมครับ ขาล่วงขาล่วงสมชายขาติด ทูนึง ให้จับดีมากครับโทนี่เนี่ยมีเคราด้วยครับผม ชอบให้ลูบเครา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโทนี่ โทนี่ โทนี่นะครับมีลูกแล้ว3 ตัวครับ ตายไป2ครับ ก็เสียดายเหมือนกันครับ สงสารมากเลย ตัวนี้ผม จะพยายามเลี้ยงให้ดีๆครับ ดูสิครับ กินนมแม่อยู่ครับ กับผม สวัสดีครับ ดูหางนะครับดุกดิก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  มันจะดุกดิกครับดุกดิกดุกดิก ก็กินนมแม่ไม่เลิกครับผม มีความสุขกับการกินนมหางจะดุกดิกดุกดิกไปมาครับเวลากินนม แม่นี่ก็กินอย่างเดียวครับผม กินบำรุงครับ กินกระถินบำรุงให้ มีนมมาเลี้ยงลูกเยอะๆ ตัวนี้ก็ไปดม ดมตัวเมียครับน่าจะเหมือนคนที่ก็ไปลูบ โอ้โหใหญ่มากครับคอนี่ แทบจะ ต้องดู คอกับหัวนี่คอกับหน้านี่ใหญ่เท่ากันเลยครับ คอใหญ่มากเป็นแพะที่คอหนาจริงๆครับ สมชายครับสมชาย มาให้ลูบคางใช่ไหมสมชาย ใช่ ต้องดูฟันสมชายก่อนครับวันนี้ว่าสมชายมีฟันหรือยัง ไม่ให้ดูครับผมดื้อดื้อดื้อ ยังไม่มีฟันครับ ฟันยังไม่งอกก็กินหญ้ายังไม่ได้ครับ นี่น่าจะยังกินหญ้าไม่ได้ มียุงกัดครับผม นี่ครับยุงครับ นี่ครับยุงกัดสมชายครับ มองไม่เห็นครับผม ยุงก็กัดแพะเหมือนกันนะครับ สมชายให้เกาคางอีกแล้วครับผมสงสัยจะติดใจครับ นี่สะดือสมชายครับผม สะดือแห้งแล้ว อันนี้ กระจูมันครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู กระจูสมชายนะครับผม ชายไม่ให้ดูครับผม ปิกาจูสมชายอยู่นี่ครับผมปิกาจู โอ้โอ้โอ้ กระโดดหนีใหญ่เลยครับผม อ๋อครับเริ่มกินกันอีกแล้วครับ มือโทนี่ครับสกปรกหมดแล้วครับ ไม่สะอาดซะแล้วครับ มาดมเท้าด้วย โทนี่ จับ มาแกล้งปล่อยลงในถังดีกว่าครับผมไม่รู้จะขึ้นได้ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  ลงมาในเข่งเลยครับผม จะออกมาได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม แข็งแรงอยู่แล้วครับเจ้าสมชายเนี่ย โอ้โห ง่ายๆเลยครับ มาให้เกาคางอีกแล้ว โอเคครับผมคลิปเริ่มจะ8 นาทีแล้วครับผม ขอจากกันไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ